การทดลองที่2จะเป็นผลของสารเสพติดที่มีฤทธิ์กดระบบประสาท
สารที่ใช้ทดสอบผลของยาในกลุ่มกดประสาทคือเฮโรอีน อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนี้คือเตาให้ความร้อนและภาชนะแก้วทนไฟ ความร้อนจากเตาจะถูกส่งผ่านไปที่ก้นภาชนะ ด้วยอุณหภูมิที่สูงขนาดนี้ เมื่อสัมผัสกับผิวของสิ่งมีชีวิต ก็จะเกิดปฏิกิริยาตอบสนองอย่างเฉียบพลัน จะเห็นว่าหนูปกติที่ไม่ได้รับการฉีดเฮโรอีนจะกระโดดหนีออกมาจากภาชนะที่ร้อนจัดนี้ทันที นี่คือปฏิกิริยาตอบสนองอย่างเฉียบพลัน ซึ่งเป็นนกลไกพิเศษของระบบประสาทที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เพื่อจำกัดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย ด้วยการตอบสนองต่อสิ่งที่มาทำอันตรายอย่างทันทีทันใด จากนั้นเราฉีดเฮโรอีนขนาด 5 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลกรัมน้ำหนักตัว แล้วรอ 15 นาที เฮโรอีน หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า ผงขาว คืออนุพันธ์ของมอร์ฟีน ซึ่งสกัดได้มาจากฝิ่น และผ่านกระบวนการทางเคมีเพื่อทำให้บริสุทธิ์ เป็นสารเสพติดที่มีฤทธิ์ร้ายแรงที่สุดในกลุ่มนี้ จะเห็นว่าคราวนี้หนูไม่กระโดดออกมาจากภาชนะ ราวกับว่ามันไม่รู้สึกถึงความร้อนที่สัมผัส แต่ถ้าเราสังเกตดูใกล้ๆ จะพบว่าตอนนี้เท้าของหนูพองแดง เพราะความร้อน
เฮโรอีนกดระบบประสาทที่ทำหน้าที่รับรู้ความรู้สึกเจ็บปวดทำให้หนูไม่ตอบสนองต่อความเจ็บปวดที่เกิดเนื่องจากความร้อน คือมันไม่กระโดดหนี ซึ่งผลเช่นนี้เป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวงกับชีวิต รีเฟล็กหรือปฏิกิริยาตอบสนองแบบเฉียบพลัน เป็นนกลไกที่ธรรมชาติสร้างขึ้นให้กับร่างกายของเรา เพื่อช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นกับตัวเรา กลไกนี้ควบคุมโดยระบบประสาทในไขสันหลัง สารเสพติดชนิดกดประสาทจะทำลายความสามารถพิเศษอันนี้ เพราะฉะนั้นคนที่เสพสารเสพติดประเภทนี้ก็เหมือนกับนำพาชีวิตไปสู่อันตรายที่รุนแรง เพราะเขาอาจจะสูญเสียอวัยวะหรือชีวิตโดยไม่รู้ตัว